สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเดิน อาซากุสะดินแด
感じで。イタリア。
นซากุระนะคะดินแดนซากุระสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ ประเทศญี่ปุ่นนะคะอาซากุสะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์มากเลยพี่รันก็พามาไลฟ์สดใช่ไหมคะ วันนี้พี่รันก็มาไลฟ์สดแล้วก็อยากจะพาให้ดูว่าวันนี้พี่รันพามาทานอาหารนะคะทานอาหารอิตาเลีย
スパゲティ。
ทานอาหารอิตาเลียของประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่ของ ร้านญี่ปุ่นนะคะร้านญี่ปุ่นชื่อดังในอาซากุสะนะคะอาซากุสะ พี่รันก็พามาทานมานั่งกินนะคะกับสามีนะคะ กับสามีแล้วก็ตัวพี่รันด้วยแล้วก็พักเนยค่ะพักเนย แล้วก็ อาหารน่าทานมากเลยค่ะร้านใหญ่มากนะคะร้านใหญ่มากก็จะฝั่งทางนู้นก็จะมีคนนะคะร้านใหญ่ค่ะเป็นร้านใหญ่มากเลยค่ะร้านใหญ่มากเลย ค่ะสวัสดีครับ ก็ในสไตล์ของพี่รันนะคะก็ หวังว่าทุกคนจะดูคลิปพี่รันนะคะคลิปสั้นๆที่พี่รันลงไปนะคะลงไปนะคะอิโยโดโซหวังว่าทุกคนจะเข้าดูคลิปพี่รันนะคะแล้วก็อาหารน่าทานมากเลยค่ะอาหาร
いい。
อาหารน่าทานมากเลยค่ะ ส่งให้ดูค่ะวันนี้พี่รันมาทานเป็นสปาเกตตี้นะคะแล้วก็
生ハム、ハム、
สลัดนะคะ
ハム。
ฮัมสลัดนะคะแล้วก็ เป็นหอย เป็นหอยนะคะหอยใส่กระเทียมนะใส่ กระเทียมเจียวนะคะหอยใส่กระเทียมเจียว เป็นหอยใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ เป็นหอยใส่กระเทียมเจียวค่ะแล้วก็น่าทานมากเลยน่าทานมากเลย โปรไฟล์อีโตจัง อี น่าทานมากเลยค่ะน่าทานมากเลยก็จะลง5นาที10นาทีนะคะจะลงคลิป นะคะลงคลิปก็ให้สามีก็ทานไป สามีก็ทานไปนะคะทานไป รสชาติดีมากเลยค่ะน่าจะเป็นรสชาติรสชาติน่าจะดีมากเลยนะ อุ้ย รสชาติดีน่าจะเป็น
もっと広げるんだよ、これは。こう。
รสชาติดีรสชา
オッケー、オッケー、オッケー。
ติดีมากเลยค่ะ
問題ない、めっちゃいっぱいやるから。
รสชาติดีมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นสปาเกตตี้นะคะแล้วก็เป็นสลัดนามาฮัมสลัดแล้วก็ หอย น่าจะเป็นหอยแมงภู่ใส่ นะคะใส่ ก็โอเคค่ะอร่อยค่ะ ก็จะพี่รันก็จะลองดูนะคะว่าไอ้นี่ก็จะเป็นช้อนแบบนี้นะคะลองดูซิว่า รสชาติเป็นยังไงได้อาเกเตะこれก็เป็นรสชาติแบบ น่าทานมากเลยค่ะน่าทานมากเลย
うん。美味しい。
เป็นไงคะเป็นไงคะอย่าอิจฉานะคะอย่าอิจฉานะคะพี่รันก็จะลงคลิป8นาทีนะคะลงคลิป8นาทีค่ะ มาแบ่งให้สามีก่อนนะคะอ้าว ทานไปค่ะ
いいよいいよ、自分でやるから。
แบ่งให้สามีค่ะแล้วก็ตัวพี่รันนะคะตัวพี่รันก็จะทานด้วย
食べて。こっちハム。
ก็เห็น น่าทานมากเลยน่าทานมากเลยค่ะโอ้ น่าทานมากเลยนะคะก็พักเหนื่อยค่ะเดินเดินมันใหญ่มันกว้างมากค่ะสถานที่กว้างมากค่ะแล้วร้านก็สวยมากเลยนะคะร้านเขาสวยมากเลยอ่ะก็มาทานกันค่ะ สามีเขาติดเหล้า
うん。
ถ้าไม่กินเหล้าแล้วก็ถึงเวลาเขาต้องกินเหล้านะคะ
うん。
ก็เป็นอาหารโปรไฟล์ที่สวยๆโอเคมาเจอหน้ากันก่อน ก็เป็นโปรไฟล์นะคะ ก็เป็นสปาเกตตี้นะคะเป็นสปาเกตตี้ค่ะเป็นสปาเกตตี้เป็นสปาเกตตี้แหละสั่งมาแล้วก็ ก็เป็นนามะฮัมนะคะนามะฮัมสุดยอดเลยค่ะรสชาติชิมแล้วนะคะชิมแล้วก็เป็นหอยแมงภู่ผัดใส่กระเทียมนะคะใส่กระเทียม แล้วก็ดู วิธีการดูซิว่าโอเคไหมนะคะ ว่ามันโอเคไหม กับข้าวก็เห็นหน้าพี่รันหน่อยนึง ไม่ได้เห็นหน้าใช่ไหมคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามพี่รันแล้วก็
うん。
ดูคลิปพี่รันเยอะๆนะคะตอนนี้ก็ กำลังทำเหรียญนะคะทุกอย่างก็ทำบุญนะทุกอย่างก็ทำบุญนะคะพี่รันก็จะทำบุญนะคะก็กินในสไตล์ของพี่รันนี่ก็เป็นสปาเกตตี้นะคะ อร่อยค่ะ ก็บางทีอาจจะไม่มีเวลาไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดมันไม่ได้เยอะก็จะลงคลิปแบบนี้แหละคลิปที่พี่รัน พามาเที่ยวมากินนะคะ เป็นร้านชื่อดังค่ะเป็นร้านชื่อดัง ก็มีสปาเกตตี้นะคะเป็นสปาเกตตี้ อร่อยมากอร่อยมากค่ะเราต้องเลือกร้านที่ เราจะเลือกร้านดังๆนะคะร้านดังๆอาหารอร่อยและทำอร่อยค่ะ ทำอร่อยมากเลย เพราะฉะนั้น จะ
これ一緒に入れて食べると美味しいよね。
อี เพราะฉะนั้นนะคะเราจะสั่งอะไรทานเราต้องเลือกร้านที่ แบบแซ่บๆนะคะ เพราะเป็นร้านชื่อดังนะเป็นร้านชื่อดังแล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วย มี Wi-Fi ฟรีด้วยแล้วเดี๋ยวเวลากินเสร็จก็กลับโตเกียวนะคะแล้วไปขึ้นไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะ ดึกๆไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าแอดมินนะคะแอดมินทุกคนค่ะเวลาขึ้นไลฟ์สดต้องโดดมาเลยนะคะโดดมาเลยค่ะห้ามนอนอย่างเมื่อคืนนะคะ ห้ามนอนอย่างเมื่อคืนนะคะ แล้วก็สามี แล้วก็ สามีดูสามีหน่อยเอา เอามาทานด้วยกันนะคะ อ้าวแล้วก็เอาเบียร์ขึ้นมา สไตล์พี่รันนะคะสไตล์พี่รัน สไตล์พี่รันค่ะมาดึก็มา สไตล์พี่รัน อาหารก็แบบนี้นะคะก็เป็นอาหาร ที่เห็นอยู่ที่เห็นนะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้า เดี๋ยวนะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจพี่รันนะคะทุกครั้งเลยแล้วก็ขอให้พรที่พี่รันมา ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะก็อธิษฐานให้แล้วนะคะแล้วก็ คลิปพี่รันลงแต่ละคลิปก็ช่วยดูให้ด้วยนะคะ ให้ยอดไลค์มันปังๆหน่อยนะคะเราจะได้เอาเงินไปทำบุญร่วมกันนะคะขอบพระคุณมากนะคะเราก็มาจบสวยๆตรงที่ อาหารดีกว่านะคะอาหารวันนี้อาหารอิตาเลียนะอิตาเลีย นะคะชื่อดังนะคะ โอเคเราก็จะมาจบอาหาร ตรงนี้นะคะ สวยๆ8 นาทีนะคะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบาย